สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ขอเชิญมาร่วมกันรับฟัง บทความเชิงปรัชญา ทำพอดี พอดีธรรม โลกปัจจุบันเร่งให้เราเอาเพิ่ม จนบ่อยครั้งลืมศิลปะของการวางลง ทั้งที่หลายครั้งสิ่งที่ขาดไม่ใช่พลังจะทำให้มากขึ้น แต่เป็นปัญญาจะหยุดให้พอดี ทำพอดี พอดีธรรม จึงไม่ใช่เพียงสโลแกนของความเรียบง่าย หากคือกรอบคิดที่คืนอำนาจการกำกับชีวิตให้เราอย่างอ่อนโยนและแม่นยำ พอดี ภูมิปัญญาของขอบเขตนี่เป็นข้อแรก คำว่าพอดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความก้ำกึ่งจืดชืด หากหมายถึงความเต็มกำลังในขอบเขตที่เหมาะสม เหมือนน้ำที่เต็มแก้วโดยไม่ล้น เหมือนเชือกพิณที่ตึงพอให้เกิดเสียงไพเราะ ไม่หย่อนจนเสียงตกฟ่อ และไม่ตึงจนสายขาด พอดีจึงมีหน้าตาแตกต่างในแต่ละคน แต่มีหัวใจร่วมกันคือ รู้ขีดของตน รู้จังหวะของงาน รู้เวลาแห่งการผลักและการปล่อย ใครเข้าใจพอดีจะทำงานหนักได้โดยไม่ไหม้ และพักได้โดยไม่รู้สึกผิด 2. พอดีธรรม กลมกลืนกับความจริง ธรรมในที่นี้คือความจริงของสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป และความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุผล เมื่อเราดำเนินในชีวิตให้สอดคล้องกับความจริงนั้น เราเรียกพอดีธรรม มันไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการอยู่กับโลกอย่างไม่ฝืนโลก พอดีธรรมจึงเป็นทางสายกลางที่มีชีวิต ไม่ใช่สุดโต่งทั้งการปรนเปรอและการทรมาน หากคือการวางใจ ที่เห็นเหตุปัจจัยแล้วเลือกการกระทำที่สมเหตุสมผลที่สุดในกาลเทศะนั้นๆ ความสงบจึงไม่ใช่รางวัลปลายทาง แต่เป็นวิธีเดินทางของเรา 3. 3 มิติของความพอดี 1. พอดีต่อกาย ใช้ร่างกายอย่างรู้จังหวะ กินพอดี นอนพอดี ขยับพอดี 2. พอดีต่อใจ รู้เท่าทันความอยากและความกลัว ไม่ยอมเป็นทาสของความล้นหรือความขาด 3. พอดีต่อปัญญา ใช้เหตุผลพอเพียงกับบริบท รู้เมื่อไรต้องเรียนเพิ่ม รู้เมื่อไรควรตัดสินใจ ทั้งสามมิตินี้ไม่ได้แยกส่วน หากส่งแรงสะท้อนถึงกัน กายพอดีใจจึงนิ่ง ปัญญาจึงใส ใจนิ่ง ปัญญาใส กายจึงไม่ถูกใช้เกินจำเป็น 4. 7 ประตู สู่พอดี 1. รู้พอ รู้ว่าพอเมื่อไร ก่อนที่จะพอดี จะกลายเป็นพอดีเกิน 2. รู้ประมาณ วัดกำลัง วัดทรัพยากร วัดเวลา ให้สอดคล้องงานจริง ไม่ใช่อุดมคติลอยๆ รู้เวลา งานเดียวกัน ถ้าทำผิดเวลา ก็ไม่พอดี รู้เหตุผล ทำเพราะเห็นเหตุ ไม่ใช่เพราะกระแส รู้ตน รู้ศักยภาพและขอบเขต ซื่อสัตย์กับความจริงของตนเอง รู้เขา พอดีของเราไม่ใช่พอดีของทุกคน เคารพความแตกต่าง ในข้อสุดท้ายนี้ รู้วาง เมื่อถึงจุดควรวาง วางให้เป็น วางให้เบา 5. พอดีกับความฝัน และความสำเร็จ ในข้อนี้เราท่าน ทุกคนก็มีความฝัน ทุกคนก็อยากเห็นความสำเร็จนะ พอดีไม่ได้ฆ่าความทะเยอทะยาน แต่ช่วยกล่อมให้ความทะเยอทะยานสุกงอมเป็นวิสัยทัศน์ ความฝันที่พอดีจึงมีโครงสร้าง จึงมีราคา รู้คุณค่า รู้ราคา รู้ระยะทาง รู้ระยะพัก สูตรสั้นๆง่ายๆ เพื่อให้เราได้เอาไปใช้กัน แบบมีความพอดีในทุกวันนะ เพียรอย่างพอดี ประเมินอย่างซื่อสัตย์ พักอย่างตั้งใจ เท่ากับก้าวหน้าอย่างยั่งยืน อีกครั้งนะครับ เพียรอย่างพอดี ใช้ร่วมกับประเมินอย่างซื่อสัตย์ทำให้เราพักอย่างตั้งใจได้นำไปสู่ความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน 6. พอดีกับความสัมพันธ์ เราท่านทั้งหลาย ก็คงมีความทุกข์ใจ ความหนักใจ อย่างไรก็ตาม วันดีๆย่อมมีมากกว่าความหนักใจหรือความทุกข์ใจ แต่เมื่อความพอดีถูกประยุกต์ใช้กับความสัมพันธ์ที่ลงตัว มันก่อให้เกิดความรักที่พอดี คือการให้โดยไม่ล้น และถอยโดยไม่หนี รู้ว่าจะรับฟังเมื่อไร ชี้แนะเมื่อไร และเงียบเมื่อไร เพราะความเงียบที่พอดี บางคราวเยียวยาได้มากกว่าคำพูด พันประโยค ความสัมพันธ์จึงเติบโตในดินของความพอดี ไม่แฉะจากการเอาใจเกิน และไม่แห้งแล้งจากการละเลย 7. พอดีกับสังคมและงาน ในงานเราพบสองขุมนรก เราท่านก็คงคุ้นเคย กับประโยคที่ว่าทำจนหมดใจ หลายครั้ง เราอาจจะทำจนหมดตัว ความพอดีช่วยให้เราแยกแยะ ทุ่มเทได้โดยไม่ทำลายสุขภาพ แน่นอนที่สุด สุขภาพกับงาน ร่างกายที่แข็งแรง จะช่วยให้งานเราสำเร็จ เราเดินทางได้ไกล ปกป้องเวลาส่วนตัว โดยไม่ทรยศต่อความรับผิดชอบ และสร้างระบบงานที่เดินได้ด้วยหลัก ไม่ได้ยืนด้วยฮีโร่ ในสังคม การพอดีคือจริยธรรมของการอยู่ร่วม ใช้ทรัพยากรพอประมาณ รับผิดชอบผลจากการกระทำ และให้พื้นที่กับผู้อื่นได้เติบโต 8. เครื่องมือปฏิบัติ สั้น ง่าย ทำได้จริง หายใจ3รอบก่อนตอบ ช่วยทำให้เรามีเวลาพักระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง เพื่อให้ปัญญาสามารถมากำกับอารมณ์ เพื่อให้ปัญญาแซงอารมณ์ได้ ในหลายครั้ง หากมีอารมณ์ที่นำปัญญา อาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา ดังนั้นถ้าเรามีปัญญานำอารมณ์ ผลที่ดี คำตอบที่ดี ย่อมเป็นสิ่งที่เราคาดหวังได้ ข้อถัดไปนะครับ กฎ 70% ทำงานให้เสร็จระดับ 70% แล้วทบทวนก่อนอัดพลังที่เหลือ ป้องกันการ ทุ่มผิดทิศ บันทึกพอดีรายวัน ข้อนี้ช่วยได้มากเลย เขียนวันละ3บรรทัด วันนี้พอดีตรงไหน ล้นตรงไหน ขาดตรงไหน ง่ายๆสั้นๆ พอดีตรงไหน ล้นตรงไหน ขาดตรงไหน เพื่อนำไป ปรับปรุง ในเช้าวันใหม่ ข้อถัดไปนะครับ ดีท็อกข้อมูล ทุกวันนี้ เราใช้เวลากับการรับข่าวสาร มีหลายช่องทาง LINE บ้าง YouTube บ้าง TikTok บ้าง หากเราไม่จำกัด ช่องทางการรับข่าวสาร อาจจะนำมา ถึง เหตุการณ์ที่ข้อมูลล้น ทำให้ใจไม่ได้พัก ดังนั้นเราควรจำกัดหน้าต่างรับข่าวสารในแต่ละวัน ให้สมองมีช่วงเวลา ว่าง สร้างความหมาย วิเคราะห์ ความคิด ทบทวนการกระทำ เพื่อให้ก้าวถัดไป เป็นสิ่งที่ เต็มไปด้วยคุณค่าที่เราตั้งใจ ข้อถัดไปนะครับ พักแบบตั้งใจ ตั้งนาฬิกา พัก10นาที ทุก90นาทีของการเพ่งงาน ของการ เคร่งเครียด ให้มี10นาทีที่จะดูแลใจดูแลกาย อาจจะลุกขึ้นยืนยืดเส้นยืดสาย แล้วกลับ มานั่งทำงานต่อ หรือจะดื่มน้ำอุ่นๆสักแก้วหนึ่งหรือดื่มเครื่องดื่มที่ทุกคนชอบ ข้อถัดไปนะครับ ทำดีเล็กๆแต่สม่ำเสมอ พอดีสะสมแกร่งกว่า สุดยอดครั้งเดียว ข้อสุดท้ายในหมวดนี้นะครับ พิธีวางของหนักก่อนนอน เขียนสิ่งที่คาใจ ลงกระดาษ แล้วบอกตัวเองว่า พอสำหรับวันนี้ ข้อ 9 นะครับ ภาพชีวิตเมื่อพอดี เมื่อเราทำพอดี และพอดีทำ เรายังทำงานหนักแต่ไม่หนักใจ เรายังมีเป้าหมายใหญ่ แต่ไม่ใหญ่ค้ำคอ เรารู้จักชนะโดยไม่ต้องรบทุกศึก และแพ้โดยไม่สูญเสียศักดิ์ศรี เพราะเราเลือกศึกที่ควรในเวลาที่ใช่ ด้วยพลังที่พอเหมาะ ทำพอดีคือวิธีเดิน พอดีทำคือวิธีเห็น เมื่อเดินด้วยวิธีที่พอดี และเห็นด้วยธรรมที่พอดี ทุกก้าวย่างก็เป็นถึงโดยไม่ต้องเร่งไปไหน ในข้อ 10 นี้เป็นข้อสรุปเป็นบทส่งท้ายนะครับ ความงามของการพอดี ความพอดีมิใช่ค่ากลางแบบเฉยชา แต่คือความงามของความพอเหมาะ ความงามที่เกิดจากการประสานระหว่างความเพียรกับความเมตตา เหตุผลกับความอ่อนโยน โลกกับธรรม สุดท้ายชีวิตที่ดีอาจไม่ใช่ชีวิตที่มีทุกอย่าง หากชีวิตที่รู้จักพอ พอดี และพอใจ และนั่นเองคือพื้นที่ที่ความสงบเบ่งบาน โดยไม่ต้องประกาศตัว ธรรมะไม่ต้องตามหา เพียงจัดจังหวะให้พอดี เมื่อพอดีธรรมก็ปรากฏ วันนี้คติธรรม ปรัชญาแนวคิดทำพอดี พอดีธรรม ก็ขอลาทุกท่านทุกคนไปด้วยเวลาที่สมควร ก็ขอให้เราท่านมีวันที่ดี มีวันที่มีความสุขด้วยทำพอดี พอดีธรรม ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป กับข้อคิดดีๆ ช่องธรรมะกับชีวิต ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ